สวัสดีครับ สวัสดีคุณ Sathit Plianplang วันนี้ก็วันที่อะไร22แล้วนะ22มีนาคม 2563 ที่นี่ประเทศไทยไอ้สัตว์กูเลยพูดภาษาไทยลืมไปโทษทีครับ <laughs> นะฮะ ก็ ไวรัสนะ จากโคโรนาพัฒนามาจะเรียกว่าโควิด -19 นะครับ ก็ นะจาก มี ผู้มีอะไรนะมีอำนาจผู้มีบารมี ไอ้เหี้ยในรัฐบาลตัวหนึ่งนะ ตั้งแต่มันแพร่ระบาดที่อู่ฮั่นใหม่ๆส้นตีนออกมาบอกว่าโอ้ยไม่ต้องกลัวแม่งก็แค่ไข้หวัด ไอ้สัตว์ถุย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  นะ วันนี้มึงบอกว่ามึงจะควบคุมไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องปิดจังหวัดต้องปิดประเทศ ส้นตีนหัวควยไหมครับนะไอ้ มันสุดยอดจริงๆนะ มึงนี่พวกมึงนี่แม่งสมองดีจริงๆไอ้สัตว์สมองที่จะโกงกินบ้านเมือง แน่นอนจริงๆนะฮะ นะครับก็วันนี้กูไม่รู้จะพูดอะไรแต่กูก็อยากจะพูดแหละเพราะว่ากูหงุดหงิดมากนะกูกระทบแหละไอ้เหี้ยนะครับ เพราะว่าอะไร มึงปิดจังหวัดมึงก็ปิดไปดิไอ้เหี้ยจังหวัดแต่นี่มึงปิดเส้นทางทำมาหากินของประชาชนไอ้เหี้ยโด และกูก็ยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเกี่ยวกับอะไร การเยียวยาเลยไอ้สัตว์วันนี้มึงประกาศตุ้ม ปิดจังหวัดปทุมธานีนี่กูอยู่ปทุมนะปิดจังหวัดปทุมธานีต้นตีน ปิดห้างร้าน มึงปิดห้างโอเคใช่มึงปิดไปเลยห้างไอ้เหี้ยและพนักงานที่อยู่ในห้างล่ะไอ้สัตว์นะ คนที่เขาอยู่ ในห้างอ่ะทำมาหาแดกในห้างอ่ะค่าแรงวันละ 300-400 บาทเนี่ยที่ต้องไปเยียวยาที่ต้องไป ให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้ผัวกินนะ มึงคิดไหมว่าเขาจะเอารายได้มาจากไหน มึงประกาศตูมไอ้เหี้ยแต่มึงมีทางออกหรือยังว่าเฮ้ย รัฐบาลมึงไปทำนู่นไอ้ชิบหายด่าจังไอ้ทำอ่ะเห็นไหม ปิดตูมกู suffer เองกูรับผิดชอบเองนะรัฐบาลจ่ายตังค์นะเยียวยาให้ประชาชนไอ้เหี้ยนี่รัฐบาลไม่มีตังค์เลยไอ้สัตว์ประกาศหัวควยแล้วออกมาโอ้โหอำนาจใช้อำนาจ ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งถูกไอ้เหี้ยประเทศไทยเขาโต้แย้งกันได้ที่ไหน มันโต้แย้งไม่ได้มาตั้งนานแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องประกาศ นะ ไอ้เหี้ยมึงประกาศแต่มึงคิดนิดนึงว่าคนประชาชนนี่เขาเกลียดขี้หน้าพวกมึงอยู่แล้วเนี่ยนะไอ้ประชาชนรากหญ้าน่ะเขาเกลียดขี้หน้าพวกมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยเขายิ่งเกลียดหนักเข้าไปอีก กูเข้าใจนะการยุติการระบาดการแพร่ระบาดของเชื้อ ส้นตีนเนี่ยไอ้โควิดไอ้โควิด 99 เนี่ยกูก็เข้าใจนะครับว่าพวกมึงจะต้องอะไร มึงจะต้องทำให้มันรีบยุติเพราะไม่งั้นคนติดเชื้อเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมึงก็ต้องคิดถึงผลกระทบด้านข้างด้วยโดยรอบข้างด้วยไอ้สัตว์ว่าคนที่เขาจะเดือดร้อนมีอีกกี่คนไอ้เหี้ย นะครับมึงหยุด15วันส้นตีนนะวันที่22ถึงวันที่12แม่งกี่วัน แล้วไอ้พวกพนักงานที่ค่าแรงรายวันน่ะไอ้เหี้ยเขาจะเอาจากไหนแดก เขาจะกินอะไรกัน มึงคิดหรือเปล่า นะครับ มึงโอ้โหพวกมึงนี่แม่งแน่นอนจริงๆกูไม่ได้ว่านะครับมึงปิดอะไรไอ้เหี้ยมึงปิดสถานบันเทิงมึงปิดอ่างนวดมึงปิดอ่างมึงปิดเหี้ยอะไรมึงก็ปิดไปเถอะแต่มึงรู้ไหมที่ไอ้คนที่มันทำงานในนั้นน่ะ มันเดือดร้อนไอ้เหี้ยมันจะแดกอะไร มึงอย่าลืมอ่ะกูบอกเลยอาทิเช่น ผับสถานบริการบันเทิงต่างๆ ไอ้เหี้ยพนักงานเด็กเสิร์ฟอ่ะ เขาไม่มีอะไรไม่มีค่าแรงนะเว้ยค่าแรงวันหนึ่งได้100 150แต่เขาอยู่ได้เพราะทิป มึงไปปิดไอ้ส้นตีนนอกจาก100 บาทไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ทิปก็ไม่ได้ นะแถมไม่พอมึงไม่ต้องกลัวหรอกว่าไอ้เจ้าของบริษัทหรือไอ้เจ้าของห้างร้านน่าจะเจ๊งมันไม่เจ๊งหรอกไอ้เหี้ยเปิดสถานบริการเนี่ยมันต้องยัดใต้โต๊ะปีต้องเยอะๆนะเดือนละต้องเยอะๆมันไม่ตายหรอกอยู่15 วันแต่ไอ้คนที่ตายเนี่ยคือไอ้คนที่ทำงานรายวัน ไอ้เหี้ยมึงจะมีสมองมึงคิดไหมเนี่ย และไอ้รายวันเนี่ยนะเจ้าของกิจการคนเดียวไอ้สัตว์พนักงานอีก อย่างน้อยๆ40-50 คน นะที่ไหนใหญ่หน่อยเป็นร้อยนะล่าสุดมึงปิดเลยฟิวเจอร์พาร์คไอ้สัตว์กระทบต่อกูเลยเพราะเมียกูทำงานอยู่ฟิวเจอร์พาร์คไอ้เหี้ย นะ มึงประกาศตูมปิดแต่มึงถามบริษัทเขายังว่าเขาจะจ่ายเงินพนักงานยังไงเขาจะมีเงินเยียวยาพนักงานไหมแม้กระทั่งตัวพวกมึงเองมึงสั่งเปิดมึงสั่งปิดไอ้สัตว์มึงมีไหมมึงมีรัฐบาลมีเยียวยาไหมเยียวยายังไงไอ้เหี้ย นะทุกวันนี้คนไทยค่าแรงขั้นต่ำ มึงทำงานค่าแรงขั้นต่ำ325 บาทปทุมธานีนะ มึงยังอยู่ในสังคมไม่ได้เลยไอ้เหี้ยใช้ชีวิตคนเดียวยังไม่ได้เลยเพราะอะไร คุย325 บาท มึงทำอะไรได้บ้างในแต่ละวันนะมึงอย่าไปเทียบมึงกับอเมริกานะมึงคนละชนชั้นเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องไปเทียบกับเขาว่าโอ้ยเขาทำงานวันหนึ่งเขาเงินเหลือมึงทบทวนในใจไอ้สัตว์มึงทบทวนเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึง325 บาท อยู่ได้กี่ชั่วโมง นะตื่นมาเนี่ย325 บาทอ่ะมันทำอะไรได้บ้าง มึงค่าเช่าห้องไอ้สัตว์เดือน 3,000 หมดไปแล้ว100นะ ไอ้เหี้ยเหลือ225แดกข้าวกะเพราเดี๋ยวนี้จานละ40นะมึงแดก3มื้อ120ไอ้สัตว์หมดไปแล้วเหลือเงินอีก100มึงอย่าได้แอะนะมึงค่าโทรศัพท์มึงเดือนเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยโลกโซเชียล 4G หัวควยไอ้สัตว์ฟรีหรือไงนะขอด่าหน่อย ไอ้สัตว์ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนี่มึงอยู่คนเดียวนะไม่ต้องมีลูกถ้ามึงมีลูกมีพ่อมีแม่ที่ต้องเลี้ยงที่พวกมึงบอกกันจังอย่าทิ้งคนแก่อย่าทิ้งคนแก่ไว้บ้านนอกไอ้ส้นตีนเขาจะเอาเงินที่ไหนส่ง นี่แค่325 บาทนะแล้ววันนี้มึงประกาศ ปิดเลย14 15 วันโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยนะระงับเชื้อเนี่ยไอ้เหี้ยเขาจะเอาตังค์ที่ไหนกัน นะครับ ผมบอกเลยกูอึดอัดนะกูอึดอัดกูไม่เดือดร้อนหรอกไอ้เหี้ยกูไม่มีแล้วพ่อแม่กูเสียหมดแล้วนะกูก็บริษัทกูก็ไม่ถูกปิดหรอกยังทำงานปกติแหละแต่ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ยังไงนะแต่กูกระทบตรงที่เมียกูเนี่ยเขาต้องส่งแม่เขาเนี่ยเดือนเดือนนึงอะแล้วเมียกูจะเอาเงินที่ไหนส่งแม่เขา นะ เอาเงินที่กูเหรอเฮ้ยสมัยนี้ไอ้ชิบหายเขาต้องต่างคนต่างมีที่ต้องรับผิดชอบ นะครับ มึงคิดด้วยมึงทำอะไรกันไอ้เหี้ยนะครับก่อนจะออกประกาศใดๆก็แล้วแต่ต้องศึกษาถึงผลกระทบหัวคุยนะไหนบอกตั้งแต่แรกนะโอ้โหแค่ไข้หวัดใหญ่กลัวอะไรแค่ไข้หวัดกลัวอะไรนะโอ้ยเดี๋ยวทัวร์จีนไม่มาเป็นไงไอ้ส้นตีนวันนี้แม่งเต็มเลยแล้วมาจากใคร นะมันมาจากไอ้พวกรากหญ้าที่กระทบกระเทือนนี่ไหมไม่ใช่เลยมันมาจากคนมีฐานะดีทั้งนั้นเลยนะไอ้เหี้ยมึงไปดูดีๆไอ้คนที่ติดเชื้อแรกๆเนี่ยมึงเป็นคนจนไหม ไอ้สันขวานนะไม่ไปเมืองนอกมานะ ก็มาจากเมืองนอก มึงเป็นคนมีคนจนไหมมันมีไหมไอ้ไวรัสโควิดโคโรนาไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยแม่งนั่งรถบัสมากูเห็นแม่งนั่งเครื่องบินมาหมดเลยไอ้สัตว์มันไม่มีเลยนะนั่งรถบัสมาไม่มีนะครับนั้นมึงดูด้วยไอ้เหี้ยมึงประกาศเหี้ยอะไรมามึงดูผลกระทบต่อประชาชนด้วยกูไม่ค่อยอยากเสพสื่อแต่โอ้โหพอเสพทีไรไอ้เหี้ยมีแต่เรื่องปลาร้าปลาร้างั้นเลยนะครับ จริงนะผมนาย Sathit Plianplang นะไอ้เหี้ยอยากมาหากูได้กูอยู่ปทุมมึง add มันได้เลยทั้งไลน์ทั้งเหี้ยอะไรก็ได้เบอร์โทรศัพท์กูนะ 0859942597 กูไม่ไหวแล้วจริงๆไอ้เหี้ยขอด่าหน่อยนะนี่อุด่ามาเยอะเลยล่ะนะครับพูดไม่พอเลยวันนี้นะปกติก็เป็นคนพูดไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วแหละแต่ยิ่งแบบเจอแบบนี้นี่รับไม่ได้จริงๆนะไอ้บรรดานักการเมืองไอ้บรรดาอะไรนะไอ้ฝ่ายปกครองนะไอ้ผู้ว่าไอ้เหี้ยปลัดปลัดควยเลยเนี่ย มึงสอบกันไปมึงคอร์รัปชันกันไปตั้งแต่แรกเนี่ยมึงทำให้มันมีความคิดหน่อยไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่าโอ้ กูเป็นผู้สนองนโยบายนโยบายว่ายังไงกูว่าอย่างนั้นไอ้ควายมึงต้องดูผลกระทบด้วยไอ้สัตว์ นะไอ้ประเทศที่มันไม่พัฒนาก็เพราะมีคนอย่างพวกมึงเนี่ยแหละนะสนองนโยบายอย่างเดียวโดยสนองนโยบายโดยอะไรโดยไม่คิดไม่ไต่ตองเลยไอ้เหี้ยผลกระทบรอบข้างเป็นยังไงอ๋อนโยบายกูว่าจะต้องอะไรจะต้องมีอะไรนะโรงไฟฟ้านู่นนี่นั่นก็ต้องทำเลยทำควยเลยนะมึงดูมึงต้องดูถึงผลกระทบด้วยไอสัตว์เหมือนกันกับประกาศนี้แหละไอ้เหี้ยมึงต้องดูทุกด้านว่ามีผลกระทบต่อคนไหมนะครับแล้ววิธีการที่จะไอเนี่ยที่จะทำให้มันแพร่เชื้อเนี่ยมันไม่ใช่ปิดสถานประกอบการไอสัตว์ มึงจะต้องไปหนึ่งเลยเนี่ยมึงจะต้องให้ทำให้ประชาชนของมึงเนี่ยกูไม่ใช่ผู้รู้นะแต่กูเนี่ยความคิดของกูกูว่าแบบนี้มันน่าจะพอได้และไม่กระทบต่อใครไอสัตว์หนึ่งเลยมึงต้องให้ความรู้ นะมึงต้องให้ความรู้กับเขาเกี่ยวกับโรคนี้มึงประกาศไปเลยไอ้เหี้ยแผ่นเปลี่ยนแผ่นปิวมึงจะไลน์มึงจะเฟซบุ๊กมึงจะเหี้ยอะไรโลกโซเชียลอะไรแหละมึงบอกเขาไปเลยว่าวิธีป้องกันที่ดีที่สุดทำยังไงนะครับสอง นะสถานประกอบการต่างๆถ้าคุณจะเปิดห้างร้านคุณจะเปิดคุณต้องมีวิธีการที่เคลียร์สถานที่ของคุณยังไงมึงบอกเขาหรือยังไอสัตว์วันนี้มึงสั่งปิด นะกูบอกเลยไอ้เหี้ยต้นทุนน้ำยาฆ่าเชื้อแม่งไม่กี่บาทเองแต่พวกมึงอะปั่นกันนะ โซเดียมไฮโปคลอไรด์ไอ้เหี้ยลิตรละกี่บาทมึงรู้ไหมลิตรดึงอะมาผสมกับน้ำเปล่าฉีดฆ่าเชื้อได้เท่าไหร่ไอ้ควาย นะครับ วันนี้พวกมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากรอความคิดจากคนโง่ๆโอ้กูใช้คำว่าโง่ๆเลยกูปกติไม่ค่อยอยากด่าใครโง่นะเพราะกูเองก็ไม่ฉลาดแต่ไอ้เหี้ย นะพวกมึงแม่งสนองนโยบายอย่างเดียวหัวควยนะครับแล้วก็โอ้ยคนเรานะถ้าไม่เป็นไม่ต้องไปใส่ผ้าปิดจมูกปิดปากส้นตีนแล้วมึงใส่น้ำพ่อมึงเหรอนะกูเห็นไอ้คนในรัฐบาลไอ้คนฝ่ายปกครองหลายแหละออกสื่อออกไปหาประชาชนไอ้สัตว์กูเห็นใส่ลืมลืมลืมมึงจะใส่ทำปะมึงเหรอนะมึงต้องรณรงค์ให้เขาเข้าใจนะครับไม่ใช่แบบนี้นะฮะ กูรับไม่ได้จริงๆขอด่ายาวๆเลยวันนี้ โห นะ ตกลงตลาดนะครับห้างร้านต่างๆเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรก็แล้วแต่ที่คนน่ะต้องพลุกพล่านเดินเข้าไปเนี่ยมึงไปบอกเขาเลยปุ๊บหรือมึงอ่ะจะต้องบริการแล้วนะวันนี้ไอ้เหี้ยนะครับทำน้ำยาฆ่าเชื้อมาแล้วจัดหน่วยออกไปพ่นนะตามเวลาเลยลูป24 ชั่วโมง ฉีด1 ครั้งทำเหมือนโรงพยาบาลนะไอ้เหี้ยไม่ยากหรอกนะครับถ้ามึงจะทำแต่พวกมึงไม่ทำพวกมึงปัดภาระรับผิดชอบทั้งหมดมาให้ประชาชนไอ้เหี้ยเขาเดือดร้อนมึงรู้ไหมนะครับ พวกมึงทำอะไรกันมึงคิดบ้างไอ้เหี้ยนะฮะนี่กูประชาชนกูเดือดร้อนแล้วนะครับกูเดือดร้อนแล้วมึงทำแบบนี้ไม่ถูกต้องแล้วมึงประกาศตูมเนี่ยบริษัทห้างร้านเขารู้หรือยังว่าเขาต้องจัดการกับพนักงานของเขายังไงนะครับกูบอกเลยนะค่าแรง325 บาทถ้ามึงยังให้เขาจ่าย75อีกไอ้เหี้ยอยู่กันไม่ได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ325 บาทโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปถามแม่มึงไปถามพ่อมึงดิว่า325 บาทถ้าไม่มีสมบัติเก่าอยู่เนี่ยที่ต้องเช่าบ้านนะบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อเนี่ยไอ้เหี้ยพอแดกไหมนะครับไอ้นายกไอ้รองนายกหรือไอ้ปลัดจังหวัดนะไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดมึงช่วยคิดด้วยนะไม่ว่าจะเอ้ยนายกออกมาการบริหารจังหวัดด้วยก็ได้ไอ้สัตว์นี่ชอบกันนะแต่บอกตรงๆว่าขอด่าหน่อยนึงเพราะมึงอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับกูแล้ววันนี้นะครับมึงคิดให้ดีๆนะครับก่อนที่มึงจะทำเหี้ยอะไรออกมานะกูรับไม่ได้จริงๆนะครับ ทุกคนกระทบกระเทือนหมดตอนนี้ทุกคนแม่งเดือดร้อนนะครับไอ้เหี้ยนะวันนี้ปิดแล้วโอ้ยสบายแล้ว15 14 15วันมึงกักใครไอ้หัวควยนะครับ มึงไปทำปากอะไรมึงไปปิดห้างร้านมึงปิดเพื่อนะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไปอีกกันเหมือนเดิมนะดังนั้นมึงต้องทำหนึ่งทำความเข้าใจให้กับประชาชนในการโปรเทคตัวเองในการป้องกันตัวเองสองมึงต้องไปบอกสถานประกอบการว่าเขาจะเปิดเขาต้องทำยังไงไปให้คำแนะนำเขานะครับไปขอความร่วมมือกับเขาหรือบังคับก็ได้ว่ามึงต้องฉีดนะไม่ฉีดกูปิดนะครับหรือว่าไงมึงมีหน่วยตรวจสอบไหมไอ้ส้นตีนว่างงานกันนั่งแดกเหล้ากันไอ้สัตว์นะครับไปทำงานกันบ้างไอ้เหี้ยนะไอ้พวกมึงแหละไอ้ข้าราชการนะไอ้แดกเงินภาษีประชาชนนะทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายบริหารนั่นแหละไอ้เหี้ยเรียกสลูเลยฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารไอ้สัตว์นั่งแดกเงินเดือนนั่งแดกนี่อย่างเดียวคิดเหี้ยกันบ้างคิดอย่างเดียวจะคอร์รัปชันยังไงนะไอ้เหี้ย นะครับขอด่าหน่อยพวกมึงนี่แม่งแดกแล้วแดก100%จริงๆนะครับแดกยังจะชีวิตประชาชนแล้วพวกมึงรู้ตัวไหมเนี่ย ไอ้สัตว์นะครับแล้วบอกโอ้ยเมืองไทยเสรีไอ้เหี้ยเมืองประชาธิปไตยใครแสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้นะไอ้สัตว์แต่เรียกไปปรับทัศนคติวันนี้กูด่าเต็มๆเลยนะครับกูด่าหมดนะครับวันนี้ผมด่าทั้งฝ่ายบริหารทั้งฝ่ายปกครองนะครับมึงคิดอะไรกันนะมึงมองถึงตัวของประชาชนบ้างว่าคนเดือดร้อนเท่าไหร่วันนี้ปทุมธานีปิดฟิวเจอร์พาร์คไอสัตว์พนักงานในฟิวเจอร์พาร์คมีทั้งหมดกี่คนมึงรู้หรือยังนะแล้วเขาเดือดร้อนเนี่ยยังไงแต่ละคนมีค่าใช้จ่ายยังไงรายได้ต่อวันได้เท่าไหร่เขาต้องใช้จ่ายอะไรบ้างสิ้นเดือนนี้เขาจะมีเงินกินไหมไอ้เหี้ยคิดด้วยนะครับนะฝากเลยวันนี้นะกูก็ยังต้องทำงานนะครับเพราะว่าไงสิ้นเดือนมากูก็ต้องใช้ตังค์ไอ้เหี้ยแต่กูยังคิดเลยถ้าโรงงานกูปิดเนี่ยบริษัทกูปิดเนี่ย แล้วอยู่ดีๆถ้ามึงมาสั่งบริษัทกูปิดเนี่ยไอ้บริษัทกูเนี่ยมึงคิดไหมมันเป็นบริษัทต่างชาติไอ้สัตว์ มันจะจ่ายตังค์ไหมไอ้เหี้ยนะแล้วรถกูบ้านกูที่ผ่อนอยู่เนี่ยกูจะตังค์ที่ไหน มึงต้องคิดไอ้เหี้ยนะโอ้ขอด่าแรงๆเลยนะครับ วันนี้ ขอเลยนะประชาชนคนไทยมึงออกมาพูดเหมือนที่กูพูดบ้างก็ได้นะไอ้เหี้ยมึงจะไม่ไปกลัวมันหรอกว่ามันจะมาฆ่ามาแกล้งมึงกูพูดเรื่องจริงนะครับ ทุกคนเดือดร้อนวันนี้กูพูดเรื่องจริงเลยทุกคนแม่งเดือดร้อนไอ้เหี้ยแต่มึงพวกมึงทำอะไรกันนะครับมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่นะมึงคิดอะไรกันมึงมองแต่โอ้โหคนนู้นคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีไอ้เหี้ยนะชีวิตแม่ง โหกูเจอประเทศไทยนี่กูงงมากเลยนะมึงทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะครับ สุดยอดอะ โมโหนะ ปิดได้ไงวะไอ้เหี้ยปิดแล้วยังไง เฮ้ยมีคำสั่งแค่ปิด เยียวยายังไงอะ ฮะรู้จักคำว่าเยียวยาไหมไอ้เหี้ยนะครับมึงไปดูไอ้ทรัมป์มานู่นไอ้ชิบหายจากคะแนนนี่โอ้โหแม่งก็แทบจะโดนไล่ออกแล้ววันนี้ไอ้ทรัมป์นี่คะแนนพุ่งเลยเพราะอะไรเฮ้ยเขาเยียวยาเขารู้ สั่งเหี้ยอะไรมาเขารู้ว่าเอ้ยเขาจะต้องแก้ไขยังไงเขาจะต้องทำให้ประชาชนของเขาอยู่กินยังไงนะครับไม่ใช่ว่าสัตว์แต่ว่าคิดโอ้ยกูจะเลียนแบบเขาไอ้เหี้ยประเทศอื่นเขาปิดประเทศกันแล้วไอ้สัตว์นะไอ้ที่ไม่ปิดที่มันแพร่ทุกวันนี้ก็เพราะพวกมึงนั่นแหละนะครับเพราะพวกมึงเลยนะ <laughs> มึงอย่าไปก๊อปปี้เขามาไอ้เหี้ยก๊อปปี้นะการก๊อปปี้ดีไหมการก๊อปปี้อ่ะดีแต่ก๊อปปี้อ่ะมึงก็มาช่วยก๊อปปี้อะไรเดียว ก๊อปปี้แล้วคิดผลกระทบด้วยนะครับมึงอย่าก๊อปปี้อย่างเดียวเพราะอะไรบ้านเมืองมึงกับเขาไม่เหมือนกันนะ จำไว้เลยนะครับ กูไม่รู้อ่ะกูดูจีโร่ชานมาแม่งอยู่อเมริกาอยู่เท็กซัสไอสัตว์นะ ค่าแรงวันวันหนึ่งแดกปกติค่าน้ำค่าไฟเหี้ยอะไรหักเรียบร้อยไอสัตว์เงินเหลือวันละ300ถุยถุยถุยเมืองไทยค่าแรงขั้นต่ำ325 บาทมึงแดกปกติยังไม่เหลือเลยไอ้เหี้ย นะครับฝากดูแลคนพ่อคนแม่มึงด้วยนะครับช่วยหน่อยนะฮะประชาชนเดือดร้อนนะครับวันนี้ขอแค่นี้แหละขอด่าขอบคุณมากนะครับ